สตาร์ทปุ๊บออกตัวทันทีหรือรอก่อน สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ สตาร์ทปุ๊บออกตัวทันทีหรือรอก่อน ช่างเคขอตอบเลยนะครับว่าสามารถออกตัวได้เลยครับ ถ้าไม่พบสัญลักษณ์ไฟเตือนผิดปกติใดๆ แต่สำหรับท่านใดที่ยังพอมีเวลาช่างเคแนะนำให้วอร์มเครื่องก่อนที่จะออกตัวเพื่อตรวจสอบสภาพความพร้อมการใช้งานทั้งในและภายนอก เช่นเผื่อในกรณีที่ยางแบนหรือมีเสียงดังผิดปกติในห้องเครื่องเป็นต้นครับ และเมื่อถึงที่หมายแล้วหากเป็นรถที่ไม่มีเทอร์โบ สามารถดับเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่ได้เลยครับ แต่ถ้าหากเป็นรถที่มีเทอร์โบ ควรติดไว้สัก 1 หรือ 2 นาที แล้วจึงทำการดับเครื่องเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนภายในตัวเทอร์โบ เกิดความเสียหายหรือสึกหรอได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ